ถูกป่ะ
ก็เครื่องแกงสูตรโบราณ
ใช่แล้ว
เนี่ยที่ เกือบจะได้ปีแล้วนะ นี่ค่ะ
แม่ปีดานี่คือชื่อใครชื่อแม่เหรอ
ชื่อแม่ปีดาเนี่ยสมัยก่อนยังคิดไม่ออก
ครับ
ให้ตั้งชื่อ ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้ ถูก ผ่านคลิปวิดีโอขอเชิญรับ ฟังได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างยั่งยืน โดยมีการจัดตั้งคณะกรรมและบุคคลอีกท่านหนึ่ง ผู้ริเริ่มโครงการหลัก
สวัสดีค่ะปรีดาทวีรสนะคะ
แล้วก็ ทางวิสาหกิจเดี๋ยวทางก็เป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งเลยที่ ได้มาที่นี่นะครับ วันนั้นผมมาครั้งหนึ่งนะที่ระนอง มีการไปประกวดชุมชนอุดมสุข ธ.ก.ส.วางเป้าหมายอย่างชัดเจนในการเป็นแกนกลางการเกษตรนะครับหรือว่า Essence of Agriculture
แห่งนะคะโดยจังหวัดภูเก็ตเองเนี่ยราชภัฏภูเก็ตเราก็จะดูแล3จังหวัดคือภูเก็ตพังงาแล้วก็กระบี่
ครับ
แต่ถ้าเข้าเป็นข้าวแคปซูลยังไม่ผ่านอย.ตรงนั้น
อืม
ทางกลุ่มก็
ผมเป็นโรคกระเพาะมาก นะครับเป็นโรคกระเพาะแล้วมีท่านเกษตรคนหนึ่งบอกว่า คุณดิเรกคุณลองดูซิว่า คุณลองเอาขมิ้นของเกาะตำหนอนลองไปใช้ดูผมก็ไปใช้แล้วก็ไปใส่
การเซ็น MOU ในครั้งนี้นะครับก็จะ เป็นเหมือนกับคำมั่นสัญญานะครับในการที่จะร่วมพัฒนานะครับให้ความร่วมมือนะครับในการเป็นพี่เลี้ยงนะครับในด้านที่ ไม่ว่าจะเป็นด้านการตลาดเสริมด้านการตลาดนะครับแล้วก็การวางสินค้าจัดจำหน่ายนะครับผ่านโครงการนะครับก็คือ ต้องมีโชว์ <laughs> ต้องมีโชว์เล่ม MOU ไหมครับเสือ ท่านนะครับเดี๋ยว เรียกอะไรตั้งเล่ม MOU นะครับร่วมกันเนาะ เดี๋ยวขอเชิญท่านผู้ช่วยบอยนะครับดูนะครับกดไลค์นั่นเอง
ครับ ในส่วนของวันนี้ที่ทางธ.ก.ส.นะครับ มาที่ชุมชนเนี่ยนะครับก็คือชุมชนบ้านเขาตำหนอนเนี่ยนะครับก็เนื่องจากว่าชุมชนเนี่ยเป็นชุมชนที่มีความเข้มแข็งนะครับเป็นชุมชนอุดมสุขด้วยแล้วก็เป็นวิสาหกิจชุมชนที่ทำเรื่องเกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรซึ่งมีเอกลักษณ์เด่นในเรื่องของขมิ้นชันเนี่ยนะครับซึ่ง ทราบว่าที่เนี่ยเป็น ที่มีข้อมูลจากทางมหาลัยจากทางราชภัฏภูเก็ตเนี่ยก็คือมีสารสำคัญในเรื่องของสมุนไพรในเรื่องของขมิ้นเนี่ยดีที่สุดในประเทศไทยเลยแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ลงมาเนื่องจากว่าวันนี้ เนื่องจากว่าชุมชนเนี่ยนะครับเราได้มีการประกวดเป็นชุมชนอุดมสุขก็ได้รางวัลเป็นรองชนะเลิศนะครับของภาคใต้ตอนบนนะครับแล้วก็วันนี้ก็มีเครือข่ายเข้ามาร่วมกันหลายส่วนนะครับแล้วก็มีการเซ็น MOU ด้วยนะครับซึ่งธ.ก.ส.ก็เห็นว่ามันเป็นโอกาสอันดีที่จะมาเป็นสักขีพยานด้วยแล้วก็จะได้เห็นเรื่องว่าแนวทางในการพัฒนาที่จะต่อยอดเนาะในการที่ดูแลชุมชนตรงนี้ให้ไปข้างหน้าอย่างไรได้มากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นภารกิจที่ธ.ก.ส.จะต้องทำอีกส่วนหนึ่งก็มีเรื่องของ CSR ที่ธ.ก.ส.เอามาทำอยู่แล้วในเรื่องของการสนับสนุนเงินงบประมาณเงินทุนซึ่งเป็นการที่ให้ไปเลยนะครับหรือบางส่วนเราก็จะมีเงินทุนที่เป็นเงินทุนซึ่งเป็นดอกเบี้ยราคาต่ำนะครับก็อันนี้คือสิ่งที่ธ.ก.ส.จะทำกับชุมชนครับผม สำหรับธ.ก.ส.เองเนี่ยนะครับเรามีสาขาอยู่ทั่วประเทศประมาณ 1,200 สาขาด้วยกันนะครับซึ่งที่นี่เองเพราะฉะนั้นทุกอำเภอเนี่ยจะมีธ.ก.ส.อยู่บางอำเภอใหญ่ๆเนี่ยมีถึง2สาขาเพราะฉะนั้นชุมชนที่อยู่ในอำเภอนั้นสามารถที่จะไปติดต่อที่สาขาได้เลยแล้วก็จะมีพนักงานธ.ก.ส.เนี่ยนะครับคอยให้คำแนะนำแล้วก็ให้คำปรึกษาหรือว่าต้องการข้อมูลต่างๆเนี่ยเราก็ยินดีสนับสนุนได้เลยครับ